แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
คุณธรรมข้อหนึ่งที่ยังมีอยู่อย่างบริบูรณ์ในจิตใจของคนไทยก็คือ การให้ การให้นี้ไม่ว่าจะให้สิ่งใดแก่ผู้ใดโดยสถานใดก็ตาม เป็นสิ่งที่พึงประสงค์อย่างยิ่ง เพราะเป็นเครื่องประสานไมตรีอย่างสำคัญ ระหว่างบุคคลกับบุคคล และให้สังคมมีความมั่นคงเป็นปึกแผ่นด้วยสามัคคีธรรม พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โรงเรียนลับแลพิทยาคมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รั้วล้อมเขียวขาว สถานศึกษาที่ให้โอกาสทางการศึกษาแก่ผู้เรียนทุกกลุ่มทุกระดับชั้น ให้ผู้เรียนได้พัฒนาตามธรรมชาติอย่างเต็มตามศักยภาพ เพื่อผลิตผู้เรียนซึ่งเป็นทรัพยากรมนุษย์อันมีค่า และเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคต ให้เป็นคนดี คนเก่ง ตลอดจนดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างมีความสุข โรงเรียนลับแลพิทยาคมตั้งอยู่ที่ หนึ่งเก้าเก้า หมู่ สิบสาม บ้านปากทาง ตำบลฝายหลวง อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ก่อตั้งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย มีพื้นที่โดยรวมประมาณ ห้าสิบเจ็ด ไร่ จัดการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสอง คน ผู้บริหารจำนวน สอง คน บริหารงานโดยนายรอบสุคำล่า ผู้อำนวยการโรงเรียนลับแลพิทยาคม และนางสาวสุภราพรคำรักษ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนลับแลพิทยาคม
ภายใต้รูปแบบการบริหารสถานศึกษาด้วยลพพอเพียงโมเดล ตามทฤษฎีการบริหารเชิงระบบที่ร้อยรัดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์และกลยุทธ์ เพื่อขับเคลื่อนไปสู่ความพอเพียงในแบบวิถีลพได้แก่ P Plan การวางแผน O Organization องค์กร R Reflection การสะท้อนผล P Participation การมีส่วนร่วม I Integration การบูรณาการ E Evaluation การประเมินผล N Network เครือข่ายความร่วมมือและ G Goal เป้าหมาย เพื่อมุ่งสู่ สี่ วิถีความพอเพียงได้แก่ นักเรียนพอเพียง ครูพอเพียง ผู้บริหารสถานศึกษาพอเพียง และโรงเรียนเป็นศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง
โดยมีวิสัยทัศน์คือ พัฒนาการศึกษาตามสมรรถนะของผู้เรียน ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นวิถี มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สืบสาน รักษา ต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น ปรัชญาของโรงเรียนลับแลพิทยาคม โรงเรียนเชื่อว่านักเรียนทุกคนสามารถพัฒนาได้ คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นสามัคคี มีคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน วินัย สะอาด จิตอาสา เอกลักษณ์ของโรงเรียน ไหว้งาม มารยาทดี วจีเพราะ และค่านิยมของนักเรียน สามัคคี มีคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง
โรงเรียนลับแลพิทยาคมได้ดำเนินการบริหารจัดการและการจัดการศึกษา โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน และได้รับประกาศให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง กระทรวงศึกษาธิการ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พร้อมกับเป็นสถานศึกษาต้นแบบให้แก่โรงเรียนวัดน้ำใส ยังผลให้โรงเรียนวัดน้ำใสได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และได้ดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงร่วมกันเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันในการนี้โรงเรียนลับแลพิทยาคมยังได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณธรรม ของมูลนิธิยุวสถิรคุณ โดยได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสามดาว ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบเจ็ด ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ในการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา โรงเรียนมีผลการดำเนินการดังนี้ ด้านที่หนึ่ง บุคลากร หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง มีการปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิต เป็นแบบอย่างที่ดี มีความมุ่งมั่นและสามารถบริหารจัดการสถานศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างมีคุณภาพมีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างเหมาะสม สอดคล้องกับบริบท ภูมิสังคม ผู้เรียนท้องถิ่นและพหุวัฒนธรรม มีการพัฒนานวัตกรรม รูปแบบ วิธีการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ดี ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และบูรณาการศาสตร์การพัฒนาสามศาสตร์ ที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน รวมถึงเป็นผู้นำและมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้ให้บรรลุวัตถุประสงค์ รวมถึงมีการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ภายนอกสถานศึกษา และมีความสัมพันธ์อันดีเป็นที่ยอมรับของครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ภาคีเครือข่ายและหน่วยงานอื่น รวมถึงมีการพัฒนานวัตกรรม รูปแบบวิธีการบริหารจัดการสถานศึกษา และการพัฒนาหลักสูตรที่ดีตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จนเป็นที่ยอมรับและเผยแพร่ผ่านวิธีการที่เหมาะสม หนึ่งจุดสอง ครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษามีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างถูกต้อง ปฏิบัติตนตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแบบอย่างที่ดี และมีการพัฒนาหลักสูตร หน่วยการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างเหมาะสม สอดคล้องกับบริบทภูมิสังคมผู้เรียนท้องถิ่นและพหุวัฒนธรรมครูและบุคลากรมีการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ สื่อการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตจริงของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีการใช้ฐานการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานที่ มีการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง พัฒนานวัตกรรม รูปแบบวิธีการการจัดการเรียนรู้ที่ดี ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และบูรณาการศาสตร์การพัฒนาสามศาสตร์ ที่ส่งผลต่อการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนและเป็นที่ยอมรับรวมถึงมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง มีการร่วมมือในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ภายนอกสถานศึกษาให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีความสัมพันธ์อันดีและเป็นที่ยอมรับของครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ภาคีเครือข่ายและหน่วยงานอื่น รวมถึงมีการเผยแพร่สื่อ นวัตกรรม รูปแบบวิธีการการจัดการเรียนรู้ที่ดี ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านวิธีการที่เหมาะสม หนึ่งจุดสาม นักเรียน นักเรียนโรงเรียนลับแลพิทยาคม ตระหนักในคุณค่าและให้ความสำคัญ มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง และนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน รวมถึงมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนแกนนำสามารถปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเป็นแบบอย่างที่ดีได้ มีความสามารถในการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีทักษะการคิด การทำงาน ความสามารถในการถอดบทเรียน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและศาสตร์การพัฒนาสามศาสตร์ นักเรียนเกิดคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง มีจิตสำนึกที่ดี ปฏิบัติตนต่อความเป็นพลเมืองดี และสถาบันหลักของชาติอย่างเหมาะสม นักเรียนมีคุณสมบัติของคนไทยที่พึงประสงค์ ตามแนวพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ นักเรียนแกนนำมีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง สามารถปรับตัวพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคมเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อม และธำรงวัฒนธรรมความภาคภูมิใจของท้องถิ่น และสถาบันหลักของชาติ รวมถึงมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา หนึ่งจุดสี่ คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนลับแลพิทยาคม ตระหนักในความสำคัญและเห็นคุณค่าของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการให้การสนับสนุน ส่งเสริม และสืบสาน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จนสถานศึกษาเป็นที่ยอมรับ และมีผลงานเชิงประจักษ์ด้านที่สอง การจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ สองจุดหนึ่ง โรงเรียนมีอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีอาคารสถานที่ที่มีความสะอาด ร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัย และเอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีแผนงานโครงการและงบประมาณในการดูแลรักษา ปรับใช้อาคารสถานที่ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีศูนย์รวมข้อมูลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา มีสื่ออุปกรณ์เนื้อหาสาระ องค์ความรู้และสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีแผนผังแสดงแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่สอดคล้องกับบริบท ภูมิสังคมและท้องถิ่น ครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม อาคารและสถานที่ ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงชุมชน องค์กรและหน่วยงานอื่นๆ สามารถใช้ประโยชน์และมีส่วนร่วมในการส่งเสริมดูแลรักษา และพัฒนาอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง สองจุดสอง ฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ฐานการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาสอดคล้องกับบริบทและภูมิสังคมของสถานศึกษา เหมาะสมในการเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง และการเสริมสร้างผู้เรียนให้มีคุณสมบัติของคนไทยที่พึงประสงค์ ตามแนวพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบภายในฐานมีสื่ออุปกรณ์ แผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และองค์ความรู้ที่ครบถ้วน เอื้อต่อการเสริมสร้างผู้เรียนให้มีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง มีแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ถูกต้องและชัดเจน สามารถนำไปจัดกิจกรรมได้อย่างบรรลุวัตถุประสงค์ มีวิทยากรรับผิดชอบฐานการเรียนรู้ที่สามารถสื่อสารได้ถูกต้องและชัดเจน บุคลากรในสถานศึกษาสามารถเป็นวิทยากร อธิบายการใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้หรือฐานการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงได้อย่างถูกต้องและชัดเจน มีการประเมิน ปรับปรุง และพัฒนาแหล่งเรียนรู้อย่างต่อเนื่องเรื่อยมา ด้านที่ สาม ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก สามจุดหนึ่ง ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่นในการขยายผลการขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนลับแลพิทยาคมมีเครือข่ายการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถบริหารจัดการเพื่อรองรับการศึกษาดูงานของสถานศึกษาอื่น หน่วยงานชุมชน องค์กร ภาคีเครือข่ายต่างๆ โดยไม่กระทบภารกิจหลักของสถานศึกษา สถานศึกษายังเป็นแกนนำของสถานศึกษาอื่นๆ ในการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมถึงเป็นพี่เลี้ยงในการพัฒนาสถานศึกษาอื่นได้แก่โรงเรียนวัดน้ำใส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่ง โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ จนได้รับการยอมรับ และเห็นผลสำเร็จเชิงประจักษ์เป็นต้น สามจุดสอง ความสัมพันธ์กับหน่วยงานที่สังกัดและหรือหน่วยงานภายนอก ภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน โรงเรียนลับแลพิทยาคมมีความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานต่างๆ รวมถึงมีการประสานความร่วมมือจากหน่วยงาน ชุมชน องค์กร ภาคีเครือข่ายต่างๆ เพื่อให้ได้รับการสนับสนุนในการขยายผลการขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา โรงเรียนสามารถบริหารจัดการความสัมพันธ์กับหน่วยงานต่างๆ ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพ จนทำให้สถานศึกษาได้รับการยอมรับ และความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ภายนอกสถานศึกษา ยังผลให้สถานศึกษาประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ จนสามารถพัฒนาสถานศึกษาอื่น ให้เป็นสถานศึกษาพอเพียง โดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ และได้รับการยอมรับจนเห็นผลเชิงประจักษ์
จากทั้งหมดที่กล่าวมานั้นคือการดำเนินงานเพื่อพัฒนาและขับเคลื่อน ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนลับแลพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพิษณุโลกอุตรดิตถ์ แม้สังคมจะมีการเปลี่ยนแปลงและเกิดความผันผวนมากเพียงใด แต่คณะครูบุคลากรผู้บริหารสถานศึกษา ตลอดจนคณะกรรมการสถานศึกษาและสมาคมศิษย์เก่า ยังคงยึดมั่น เพื่อจะสานต่อพระบรมราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในการสืบสานรักษาและต่อยอด ตามที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตั้งพระราชหฤทัยมั่น ในการที่จะสร้างพลเมืองไทย ให้เป็นผู้ที่มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข และเพื่อความเจริญงอกงามของพสกนิกรชาวไทย ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป
ของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็กจนโตจำได้ทุกอย่าง ใต้ร่มพระบริบาล สุขสราญด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ลืม